วันนี้ซื้อของ ได้เงินคืนด้วยครับ ดีใจมากเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม มาพบกันวันนี้ตอนเย็นนะครับ เลิกงานมา วันนี้จะมาแนะนำแอป ขายของออนไลน์นะครับ ยูพีก นะครับ มันเหมือนแอป Lazada Shopee อันเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับ ขายของออนไลน์ ทุกสิ่งทุกอย่างหลายแสนรายการนะครับ ยูพีก เป็น ร้านค้าออนไลน์ที่กำลังเติบโตนะครับ ตอนนี้สมัครฟรีนะครับ ไม่เสียค่าสมัครแม้แต่บาทเดียวนะครับ โหลดแอปจาก Play Store นะครับ Google Play มาแล้วก็ เข้าระบบ โดยใช้รหัสคำเชิญนะครับ ด้านนี้นะครับ ฟรีนะครับ หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราสมัครเข้าไปใน ยูพีก แล้วเราจะได้สินค้าที่ถูกนะครับ แล้วก็มีเงินคืนด้วยเวลาเราซื้อสินค้านะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เงินคืนในส่วนนี้นะครับ บาทสองบาทก็ ถือว่าดีนะครับ ทีนี้หลังจากที่ เราได้สินค้ามาแล้วเนี่ย วันหนึ่งวันไหนที่เราอยากจะมีรายได้ อยากจะเป็น พ่อค้าที่เป็นเจ้าของห้าง แบบ ยูพีก แบบ Lazada แบบ Shopee เราก็สมัคร เข้าไปนะครับ แชร์สินค้า นะครับ ให้เพื่อนๆในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ใน ไลน์ นะครับ สินค้าตัวไหนที่ถูกที่ดี เราก็แชร์ไปก็จะมีค่าคอมมีรายได้เกิดขึ้นมา มันดี ขนาดนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาสินค้าใน ยูพีก เนี่ย มาปรับแต่งนะครับ เสร็จแล้วก็ไปลงขายในส่วนของ Facebook นะครับ ในส่วนของ Marketplace แล้วก็แอปอื่นๆที่เขา ขายสินค้าออนไลน์นะครับ ในกลุ่มในอะไรก็ว่าไปนะครับ สินค้าที่เราจะไปลงขาย เมื่อเราขายได้เราก็จะมีคอมมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ รอรับคอมนะครับ อย่างเดียวต่ออาทิตย์นะครับ อันนี้หมายถึง ไปก้าวไประดับหนึ่งจากคนที่เคยซื้อก็มาเป็นคนขายนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไป ผลิตสินค้านะครับ เรามีห้างเองอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ ไม่ต้องไปสต็อกสินค้า ไม่ต้องซื้อของมาวางที่หน้าร้านนะครับ เพราะสมัยนี้ โลกโซเชียลในเรื่องของการค้าขายออนไลน์นี่มันรวดเร็วนะครับ พุ่งไม่พุ่งไม่หยุดนะครับ ฉุดไม่อยู่นะครับ เด็กน้อยๆใช้โทรศัพท์เป็นก็อยู่กับโลกโซเชียลแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งวันหนึ่งเกิด วันไหนวันใดสมมุติว่าเรามีลูกค้าเยอะๆนะครับ หาสมาชิกเข้ามาเพิ่มเยอะๆ เราอาจจะไม่ต้องทำงานก็ได้นะครับ แบบนี้เป็นแอปที่น่าสนใจนะครับ พี่ๆที่ผมเห็นนะครับใน YouTube ที่เขาทำ ยูพีก ประสบความสำเร็จมาแล้ว จริงๆแล้ว ยูพีก ก็น่าจะไม่เกิน สาม ปีนะครับ เปิด เป็น ร้านค้าออนไลน์มานะครับ แต่บังเอิญผมเพิ่งเข้าไปเห็นนะครับ ก็เลยไม่ทันเขาครับ ตอนนั้นสมัครไม่ทัน มัวแต่ไปดูอะไรก็ไม่รู้นะครับ พอดีไปเห็นนะครับ ก็เลยเออมันน่าสนใจดีนะครับ แอปนี้มันเป็นแอปที่หาเงินโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ไป เสียอะไรมากมายตรงนั้นนะครับ เพียงแต่ว่า เราสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของเขาแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็ได้คอมมิชชั่น ได้ค่าแชร์ค่าขายของอะไรนี่มันน่าสนใจมากนะครับ วันหนึ่งวันไหนผมคิดว่า ถ้าไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ย เราอาจจะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาเสริมนะครับ น่าสนใจมากนะครับ สินค้าก็มีหลากหลาย มีถูกตั้งแต่หนึ่งบาทนะครับ เก้าบาท ซื้อเก้าร้อยกว่าบาทก็ได้เงินคืนมา สองสามร้อย อะไรนี่มันดีมากเลยนะครับ คิดว่าน่า น่า น่าสนใจนะครับ ก็ลองสมัครกันดูนะครับ แต่ก่อนที่ เราจะเป็นสมาชิกเขาเราต้องซื้อสินค้า ตามที่ทางห้างเขากำหนดมาก็ไม่เยอะนะครับ แค่สองร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่เกินสามร้อยที่ผมสมัครนะครับ ผมก็เพิ่งสมัครไปได้ไม่กี่วันนะครับ รหัสของผมก็คือ หนึ่งเจ็ด สี่ หกเก้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้สมาชิกก็เกือบสองล้านแล้วนะครับ เริ่มจะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของ เอ่อคุณซื้อนะครับ ครูยูพิก ไม่ว่าจะเป็น ในด้าน YouTube ก็มีสอนนะครับ สอนฟรีด้วยนะครับ เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเทคนิคการขายในตลาดออนไลน์แบบไหน ก็มีสอนทุกวันนะครับ แล้วก็เข้าไปในกลุ่มของเขา เราก็จะได้รู้ได้ มีข้อมูลในส่วนนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะเป็นพ่อค้าออนไลน์นะครับ น่าสนใจมากนะครับ แอปนี้ ก็ต้องมีรหัสคำเชิญนะครับ ถ้าท่านจะสมัครก็คือโหลดแอปในส่วนของ ยูพีก มานะครับ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของผมนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่ระบบ เห็นสินค้าอะไรต่างๆ ข้อมูลอะไรต่างๆ เขามีครบหมดนะครับ ก็คือตอนนี้เราทำให้ระบบมัน ตอน ตอนนี้เราต้องใช้ระบบให้มันทำงานนะครับ เราค้าขายไม่ต้องไปแพ็คของ ไม่ต้องไปผลิตสินค้าแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราแชร์ เราซื้อเราก็ได้ สินค้ามาใช้ได้เงินคืน โอ้มันดีอะไรขนาดนั้นนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับแอป ยูพีก นะครับ ถ้า พี่ๆน้องๆนะครับลุงป้าน้าอาที่สนใจก็ให้ลูกหลานสมัครให้ก็ได้นะครับ เราจะซื้อของอะไรมีทุกอย่าง มันเหมาะสำหรับร้านค้า ยิ่งเป็นร้านค้ายิ่งดีนะครับ ซื้อของในราคาที่ถูกแล้วก็มาขายที่ร้านตัวเองนี่ยิ่งดีมากเลยนะครับ ในส่วนนี้ได้เงินคืนได้คอมมิชชั่นด้วยนะครับ ก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับได้ลองสมัครเข้าไปดูนะครับ แอป ยูพีก ไม่ เสียค่าสมัครอะไรมากมายนะครับ ถ้าเราไม่เป็นสมาชิกก็ซื้อของเขาได้ถูกๆ แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อถูกกว่านั้นก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับ ใช้รหัสคำเชิญอย่างที่ผมบอกนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่อยากจะมีงานทำเสริม ตอนนี้ทุกคนก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกยูพีกเราก็ได้เงินคืนนะครับได้ของสินค้าที่ถูก ท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอขอบคุณสำหรับ พี่ๆน้องๆที่ติดตามแล้วนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิด ปลอดภัยจากโรคต่างๆนานานะครับ ให้จะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ ลองเข้าไปดูไปชมวิธีการสมัครนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับใช้รหัสคำเชิญของผมด้านนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ผิดถูกอย่างไรท้ายนี้ผมต้องกราบขออภัยนะครับต้อง ขอโทษไว้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับการรีวิวสินค้าจากยูพีกครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ